นี่ตอนนี้เราก็อยู่ในสถานการณ์รถติด ที่หาดอะไรนะหาด
บางแสน
บางแสนสถานการณ์รถติด
บางแสน ตอนบ่ายเท่าไหร่เนี่ยบ่าย 3บ่าย 4
ตอนนี้เวลา บ่าย 3:30
เขาไม่ให้วิ่งตรงไปนู่นใช่ไหม
เนาะ
เขาให้เราออกนี่เหรอ
เราตรงไปนู่นก็ได้ จะไปทางไหนก็สิป้าดนี่รถบอก
เกาะลอยจ้ะเกาะลอยศรีราชา สองสาวอยู่นู่นนะครับ แล้วเราไปดูกัน ทำแปลกหูแปลกตาครับ20 กว่าปีก่อนแมนบบุ เกือบ30 ปีแหละท่านอยู่นี่นะครับบ่มีเขาโค้งเก่าเหลือเลยนะครับบูรณะสวยงามนะครับ มีไหมลูกเจอเต่ายัง ฮะ ต้องเอาปลาหมึกล่อ ต้องเอาปลาหมึกล่อ ครับสวัสดีครับพัน channel ครับผมเจอ EP 2ครับผม อยู่เกาะลอยศรีราชานะครับผม สวยงามร่มรื่น อันนี้อยู่กลางเกาะเลยนะครับ ที่นี่ที่ไหนครับ บอกหน่อย เกาะอะไรครับ
เกาะลอยจ้ะ
เกาะลอย อยู่ที่ไหนเกาะลอยอยู่อำเภออะไร อำเภอศรีราชา ชลบุรี เกาะลอย มีผักหม <laughs> มันเป็นผักไหมเนี่ย
มันไม่ใช่ผักฮะ
มันน่ากินได้
เออกินไปแต่ชักแงกแงกเหมือนยายแพรวเห็นไหม ยายแพรวชักแงกแงกแงก
นี่เด็กๆเด็กๆ
โอ้ขึ้นบันได
กระปุกขึ้นมันได้กระปุก
บันไดข้างเทิงนะครับ มันสวยงามหนูเขาไม่ให้ปีนมั้งลูก เขาให้ปีนหรือเปล่าออมสิน
เขาปิดลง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 
ไม่ต้องลงนั่นเดินไปนั่นเลยนั่น
เดินนะเดินนะ
ลงลื่นแล้วก็ตีลังกาด้วย
ลิงครับลิง ตรงนี้เย็นดีจังเลยเนาะ โอ้สดชื่นไหมเอากระปุก สดชื่นเนาะ <laughs> อากาศเย็นดีอะ ไปสาวๆเดินเลย ลูกอะไรเนี่ยกินได้ไหมเนี่ย ออมสินอยากไปกับน้ำเหรอ ฝั่งทางโน้นก็อ่าวอุดมเนาะ ก็ชื่อเขา อ่าวอุดมไทยออยอ่าวอุดมทางโน้น ที่เราไป อ่า อันท่าเรือนะ ไอ้ท่าเรืออ่าวอุดมอ่ะ ท่าเรืออ่าวอุดมที่ อันตรายนะ
Wow.
ไหนออมสิน action สิ
เหมือนแอร์กัน
act ยัง หากินอะไรอยู่
มีเพียบเลยมั้ย
สินเรืออะไร อากาศดีด้วยเนาะพี่เนาะ สวยจริงๆเลย จะไปสวนสุขภาพต่อนะครับ อันนี้เจ้าแม่กวนอิมนะครับ เรือข้ามฟากนี่หว่าไม่ใช่เรือประมงครับไม่ใช่เรือประมง เรือไปจากเกาะลอยนะครับ จากเกาะลอยไปเกาะสีชังนะครับ เรือโดยสาร เรือโดยสารนะ
มองไม่เจออีกอ่ะ ไปปากอ่าวเลย
ออมสิน อันนั้นเป็นเรือโดยสารนะลูก ไอ้ตรงเนี้ยพ่อเห็นแล้วว่าเป็นสถานีเหมือนบขสรถอะ <laughs> เขาเรียกอะไรนะ เนี่ยที่ซื้อตั๋วซื้ออะไรนะแล้ว เรือโดยสารนี้จะไปที่เกาะสีชังนะลูกหนูมองไปหนูจะมองเห็นภูเขาอะตรงที่เราอยู่บางแสนเรามองมาเราจะเห็นภูเขาอะ นั่นคือเกาะสีชังนะลูก เนี่ยเขาจะไปที่เกาะสีชังนะ เปลี่ยนแปลงเยอะครับ เดินเหนื่อยเลย แต่ก่อนมีกระปุกออมสินเนี่ยมีกระปุกออมสินเนี่ยที่เป็น เนี่ย อะไรนะพี่ที่เป็นกระปุกออมสินน่ะ ที่เป็นลูกมะพร้าวนะมีป่ะเข้าไปดูหน่อยป่ะ
เข้าไปดูแต่ไม่มีคนขาย
นี่ก็ทะเลเลยนะครับ จุดเรือโดยสารนะครับเรือโดยสารข้ามไปที่เกาะสีชังนะครับ โอ้เขาทำให้รถบัสรถทัวร์วิ่งมาถึงที่เลย
Wow.
รถบัสวิ่งมาถึงที่เลยนะ ท่านที่มาเที่ยวนะครับมาจากสปป.ลาวหรือมาจากไสนะครับขี่รถบัสแลนเขาถึงหม่องมับเลย ถึงท่าเรือทวนเลยนะครับ เนี่ย จอดรถยางลงจากรถขึ้นเรือเลย เฮ็ดดีครับ อะไรลูก เดินทะลุมาอีกทางหนึ่งครับ ร้านค้าร้านขายนะครับ
ชุดนี้สวย
เนี่ย
ชุดนี้สวย นี่หนูชอบตัวเนี้ย
ปุกชอบตัวนี้เหรอ ผ้าอะไรนะผ้าย้อมคาม ทะลุมาฝั่งนี้กับทะเลเลยนะครับ ทะเลเลย ว้าว ทางเข้าท่าเรือนะครับ ท่าเรือนี่ทำดีครับ ของระลึกเกาะลอย ร้านค้า หอยทอดนะครับผม
แยกเครื่องใช่ไหม แยกเครื่อง เอาครึ่งโลแล้วเขาใช่อาหาร ครึ่งโล เขายังทำอยู่
ทำอะไร เกาะลอยศรีราชาลูก มีเรือนะครับเนี่ยเรือเอามาซ่อมมั้งเนี่ย ฝั่งนี้อันนี้อวน อวนล่าปลา พี่น้องของแหปะ แหยังใหญ่
เขาเดินไปรถเร็วมาก ตั้งแต่เป๊ปซี่เปลี่ยนโลโก้รสชาติเป๊ปซี่ก็ไม่เหมือนเดิม ตอนแรก
มันสวยจริงๆเลย
จะพาเดิน
ครับเชิญครับ
อุ้ยวินซิกแซก
ทุกคน ท่านเคยเมื่อ 30 กว่าปีก่อนท่านมาใส่ชีวิตอยู่นี่นะครับ ครับรถมา มาอยู่ศรีราชานะครับ ช่วง ประถมนะครับช่วงประถม 5ประถม6นะครับ เฮ้ย
ดึงเร็วซะด้วยสิน้อง
วิ่งข้ามทางครับ สวนสาธารณะเกาะลอย
ไปใช้กันละ
น่าจะไป
อ๋อนี่จะพาเดินทางนี้
สะพานมั้ง เดี๋ยวเราไปสะพานใหม่ครับ เดี๋ยวไปสะพานกันนะครับ อากาศดีนะ ชอบมากเลยนะ ช่วงป.5 ป.6 ศรีราชา เดี๋ยวจะให้ดูจุดที่เราจะไปนะครับ ว้าว สวยด้วยล่ะเนาะ สวยอยู่ในออมสิน อ้าวศรีราชานะครับ มีป้ายว่าศรีราชาทำสะพานเหล็กนะครับสะพานเหล็ก ลงทะเลเลยนะครับ อันนี้ทำสะพานเหล็กลงทะเลแล้วก็ยาวทะลุจนถึงสวนสาธารณะข้างหน้าเลยนะครับ อ๋อ เสียงเหล็กใช่ไหมเนี่ย เสียงคลื่น เสียงคลื่น เสียงคลื่นดันนะครับเสาเหล็กห้องยัดอาดยัดอาด อ้าว เป็นทุ่นพลาสติกนะ ทุ่นพลาสติก ทุ่นพลาสติกเพื่อทำไว้ อุ้มสะพานนี่แหละครับผม อุ้มสะพานเลย อุ้มสะพานชูอุ้มชูสะพานเหล็กไว้นะครับบ่ให้จมครับ กลางทะเลเลยนะครับสมัยก่อนแถวนี้จะเป็นจุดที่ว่าจอดเรือประมงทั้งเบิดเลยนะครับผม ตอนที่พันมาอยู่ตอนหน่อยๆนะครับ แต่ตอนนี้เรือประมงเขาก็ย้ายไปอยู่ฝั่งทางพูนเลยนะครับ ทางอะไรครับ ฝั่งทางที่ประเทศ การคมนาคมนะครับทางเรือนะครับผม ที่เป็นท่าเรือ เกาะลอยไปหาเกาะสีชังนะครับ เขาใช้ทุ่นยางนะลูกทุ่นยางเห็นปะทุ่นพลาสติกอ่ะนั่นนะอุ้มเหล็ก
มีแต่คน
ขาวๆลูกนั่นนะอุ้มเหล็กไว้ อากาศดีนะ
เมาเมา
มันเหมือนขี่เรือเลยไหมยบยับยบยับมา ฮะ ใช่ไหม ฮะ มันยังขึ้นมันยังเห็นนะ มีความรู้สึกว่ามัน <laughs> ใช่เหรอ <laughs> เออมันยบยับยบยับอยู่เลย โอ้ว้าว โอ้ว้าว ว้าวเหมือนขี่เรือครับคล้ายๆครับเพราะว่า เขาเจ้าลอยด้วยทุ่นนะครับคิดว่านะครับเพราะว่ามันหยวบหยาบหยบหยาบอยู่นะ แต่เขาเฮ็ดดีอะคิดว่าเฮ็ดดี <laughs> ก็เดินเข้าไปหา
โอ้ยแสบตา
ทำไมเราไม่หันมาถ่าย
โอเค คลื่นน้ำทะเล น้ำทะเลมาดันทีนึงโยกยาบโยกยาบเลย นะครับ ไปแล้ว สามสาว สามสาวไปทางนู้นแล้วนะครับ วิ่งไปไกลแล้ว พากันเดินออกกำลังกายครับผมตอนแรกเนาะเพราะว่าพันบ่ได้กลับบ้านนะครับ บ่ได้กลับจะอยู่นี่อีก วันนี้วันที่29นะครับ29 30วันที่1นะครับพันจึงจะได้กลับนะครับ ก็30จะนอนอยู่นี่อีกสองนอนอยู่นี่2คืนนะครับจะนอนอยู่ชลบุรี2คืนนะครับผม พักอยู่ที่ชลบุรีเลยนะครับบ้านพี่สาวนะครับ เราจังสิกลับนะครับ อากาศโอ้โห กระปุกตรงนี้ทำไมเป็นอย่างนั้นล่ะลูก โอ้โห โอ้โยบยาบโยบยาบกระปุก โอ้โยบยาบโยบยาบกระปุก โอ้โหโอ้โห โอ้โห โอ้มันโยบยาบโยบยาบเลย โอ้มันเลื่อนขึ้นลงขึ้นลงแรงตามคลื่นเลยครับ <laughs> แรงตามคลื่นเลย ดูนะครับ ดูเขากระดกนะครับ ที่พันโยนนี่กระดกเต็มที่แล้วนะครับนั่นนะ โยนบนเรือเลยอ่ะ โยนบนเรือเลย ให้พี่น้องเสียวเสียว เดินไปก่อน อำเภอเมืองศรีราชา อ้าว สวยสวยสวย โอ้โหอันนี้คืออะไรอ่ะ ดวงอาทิตย์หรือดวงจันทร์เนี่ย ตรงนี้มัน จะโยกนะครับเวลาคลื่นมามันจะโยกวูบวาบวูบวาบเลยนะครับ ทุกคน เหมือนดวงจันทร์นะครับผม โอ้ลูกเบลอเลยนะครับ ไปครับเดินออกกำลังกายได้พี่น้องบ่แม่นที่อย่างนี้นี่ ตอนนี้ท่านเดินออกกำลังกายอยู่นะครับกับทีมงานนะครับ กระปุกออมสินก็ ย่างกันเร็วๆสองคนนะ ส่วนรถที่เอามานะครับรถพัน channel จอดอยู่เกาะลอยนะครับผม อยู่กลางเกาะเลยนะครับ <laughs> เนี่ยย่างมา มันเป็นกิโลเด้พี่น้องมันบ่แม่นใกล้ๆเด้ อันนี้เพิ่นเฮ็ดสมัยก่อนเนี่ยเพิ่นสิมีตั้งแต่ถนนคอนกรีตนะครับเป็นสะพานคอนกรีตฝั่งนู้นนะครับ แล้วก็แคบๆนะครับ แต่ว่า 30 กว่าปีให้หลังมาก็เป็นมีสะพานตัวนี้นะครับ ทีแรกท่านเข้าใจว่าเป็นเหล็กบ่แม่นเหล็กนะครับ เป็นเหมือนไฟเบอร์เหมือนพลาสติกนะครับที่ลอยน้ำได้นะครับ ดูแล้วก็แข็งแรงทนทานดีนะครับ แต่เขาก็จะขึ้นลงตาม <coughs> คลื่นทะเลนะครับ ตามคลื่นน้ำเนาะ เป็นลมเวลาลม คลื่นมาจังซี่พี่น้องแถบนี้มีตั้งแต่เรือประมงทั้งนั้นนะครับแถบสมัยก่อนนะครับ ท่านมาอยู่ตั้งแต่ น้อยๆแล้วนะครับป.5 ป.6 นะครับ ปิดเทอมยามใดมายามนั้นครับผมเป็นเด็กเสิร์ฟด้วยพี่น้องก็อยู่นี่แหละ ม่วนแฮงมันจุดแรกที่พันทำงานเลยนะครับคืออยู่ศรีราชาดูเขาเวียงพี่น้อง บิดขึ้นบิดลงนะครับ บิดขึ้นบิดลงขึ้น ไม่ใช่เขาก็มีชูชีพนะครับ มีห่วงยาง มีห่วงยางชูชีพนะครับ เนี่ยเอ็ดอาดเอ็ดอาดอยู่นี่นะครับ อันนี้ก็เป็น ตลาดศรีราชานะครับโรงหนังเก่าก็อยู่แถวๆนี้นะครับศรีราชารามาแล้วนะ ว้าวว้าว ดังเอียดาเอียดานี่บ่แม่นหยังเด้พี่น้องเสียงเสียดสีนะครับ ลูก โรลลิงเนี่ยของเพิ่นนี่เขาเรียกหยังนะฮะลูกกลิ้งเนี่ย เหมือนโรลลิงนะครับสีขาวๆนี่นะครับ สีขาวๆนั่นนะครับ เพิ่น มันจะเสียดสีกับเสาเหล็กนะครับ ซึ่งมันเป็นการเสียดสีแบบ ให้กลิ้งกลิ้งไปกลิ้งมาเรื่องต่อไปบ่ให้มันเสียดสีกันโดยตรงนะครับ ทุกคน เดี๋ยวจะเบิ่งว่ามื้ออื่นพันสิพาพี่น้องไปทางไหนแน่เนาะครับผม ทางหน้าพันนี่ก็จะเป็นสวนสาธารณะนะครับติดถนนนะครับ สมัยก่อนมีเรือไวกิ้งนะครับมีไวกิ้ง เรือแท้ยังอยู่แต่ตอนนี้ยัง หมายถึงว่าสมัยก่อนนะครับเป็นเรือไม้นะครับ แต่ว่าสมัยนี้จะ ปัจจุบันต้องใช้คำว่าปัจจุบันนะครับ บ่รู้ว่ามีบ่นะครับ เดี๋ยวไปดูสวนสาธารณะกันครับ พากันเดินเที่ยวไกล บ่ได้เที่ยวอยู่สระแก้วเด้อพี่น้องเที่ยวอยู่ชลบุรีเด้อครับเด้อ ตรงโซนนี้ก็จะอยู่ริมฝั่งเลยนะครับ จุดออกกำลังกายเนาะ ครับผม ทุกคน ก็หวังว่านะครับ พี่น้องนะครับ ทุกท่านนะครับ จะได้รับชมคลิปของพันแล้ว อาจจะมีความสุขมั่งนะครับ เปิดหูเปิดตาไปกับพัน channel นะครับผม สำหรับคลิปนี้พันก็สิขอลาไปก่อนนะครับไว้จะเจอกันคลิปหน้านะครับผมว่าพันสิพาไปทางใดแน่เนาะครับ ก็ขอให้ทุกคนรับชมคลิป อย่างมีความสุขนะครับผม กับพัน channel ครับผม สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ สวัสดีครับ กดไลค์กดติดตามนะครับ subscribe นะครับ ท่านช่องหน่อยๆเนาะไว้เจอกันใหม่ครับผม